ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ หมอดู บอกหน่อยได้ไหม ผมเห็นด้วยกับหมอความ ทนายดังดาหน้าออกมา รุมแจ้งความ ดำเนินคดีกับหมอดูคนดัง หมอปลายพรายกระซิบ ออกมาทำนายให้ชาวบ้านคนชายแดน ขอบสงคราม ตามแนวปะทะ ห้ามกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดเด็ดขาด เพราะดูตามดวง มีพรายกระซิบบอกจะเกิดสงครามขึ้น อีกไม่กี่วันข้างหน้า รุนแรงหนักหน่วง ตายบาดเจ็บมากกว่าที่ผ่านมา จะเกิดซ้ำที่นั่นอีกครั้ง ถ้าคำทำนายทำให้คนแตกตื่นทั่วประเทศ ก็ไม่ใช่แค่พรายกระซิบ อาจต้องไปแจ้งความที่โรงพักตามกฎหมายบ้านเมือง อย่ามาทำนายแบบมั่วๆ จนสังคมไม่มีหลักยึด คำสุดท้ายที่หมอความร่วมทีมกันจัดการกับหมอดูพรายกระซิบคือ สังคมขาดหลักยึด เป็นความห่วงใยกับคนที่ระแวง ต่อสิ่งที่เกิดกับพวกเขามาหยกหยก ประชาชนตื่นตระหนกตกใจ เพราะไปเชื่อคำทำนายพรายกระซิบ เป็นความซ้ำเติมจิตใจพวกเขา ใครจะรับผิดชอบ แค่ประเมินเหตุการณ์แบบมั่วๆ สร้างความเชื่อผิดๆ จะหาหลักยึดด้านไหน มาประคองจิตใจ ชาวบ้านไม่ตื่นตระหนกมากกว่าที่เขาบอบช้ำ เช่นที่ผ่านมา ข่าวแต่ละมุมมองของคนไกลหูไกลตา ความเป็นจริงที่ชาวบ้านหวาดวิตก เขาก็หนักหน่วงที่กระจายไปกระจุกอยู่ในท้องถิ่นชายแดนมากมายเหลือที่จะรับได้ ที่ส่งมารอบทิศอยู่ตลอดเวลาเท็จบ้าง จริงบ้าง ไม่มีหน่วยงานไหนช่วยลดความรู้สึกความกลัว ที่มีแต่ข่าวปล่อย ลือมาหลอนถึงบ้านตลอด ผีเขมรดุจัดมันยังตามมาหลอกหลอนอ้อนวอน ขอให้ช่วยนำร่างของพวกเขากลับบ้านเขาด้วย ที่เห็นกันตำตา ซากศพเน่าเหม็น ที่รัฐบาลฮุนเซน และบริวารไม่ยอมรับ ทหารที่ตายไป ไม่ใช่นักรบสังกัดกองทัพเขมร เป็นทหารรับจ้าง กองทัพทหารบ้านอาสา มาร่วมรบที่ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ ตายไปเขาก็ไม่เอ่ยถึง ไม่ต้องรับผิดชอบ มันโหดเหี้ยมตามสายเลือดเขมรแดง ที่เคยฆ่าเพื่อนร่วมชาติ ล้างเผ่าพันธุ์ คนชาติเดียวกันตายไปยกแผ่นดินมาแล้ว ทำไมไม่มีใครเอาดวงชะตาทักษิณกับฮุนเซนไปให้หมอดูช่วย บอกให้พวกเรารู้บ้างได้ไหม เมื่อใด นรกจะมาจูงมือไปอยู่ด้วยกันในดงศพเน่ากับทหารรับจ้างเหล่านั้น บอกหน่อยได้ไหม หมอปลาย พรายกระซิบ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์